สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สบายๆนะ สุขกายสบายใจ วันนี้วันรวยวันหวยออก พี่อ้อยไม่ได้ซื้อสักสลึงเดียวนะ ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้ นึกถึงละล้านละล้านในความเป็นสุขของเราดีกว่า วันนี้จะมาร้องเพลงนะคะ วันที่ 1 เดือนมีนาคม 2568 อยากจะมาร้องค่ะ นานหลายเดือนแล้วไม่ได้ร้อง อยากวอร์มเสียงค่ะ หลังจากที่ไปบอลลูนหัวใจมา 3 เส้นนะคะ ที่บ้านแพ้ว ออกมาได้ 1 ปีเต็มนะคะ พักผ่อนได้ 1 ปี อยากวอร์มเสียงค่ะ ไม่ได้ร้องเลย ไม่ได้ตะโกนเสียงเลย อยากจะร้องดูนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงเพราะมากเลย เป็นเพลงเก่าแก่ ชื่อว่าเพลงไม่อยากให้โลกนี้มีความรักค่ะ ลองฟังดูนะ เสียงจะถึงไหม โอเคค่ะ ร้องคาราโอเกะค่ะ ที่รักจ๋า ทำไมร้างลาฉันไปเร็วนัก ดวงใจดวงนี้ยังมีความรัก ให้เธอเดิมได้ทั้งวันทั้งคืน เปลวไฟรัก ยังหัวใจทั้งวันให้ตื่น ลามเลียจนร้อนร้อนวันร้อนคืน สุดโศกสันเธอนั้นเคยรู้ใจ เยื่อใยเคยมี ยังชื่นชีวียังฟังฤดีไม่สิ้นใย ยังคอยเธอหวนมาใหม่ รักฉันเตรียมให้เต็มฤดี ที่รักจ๋า ดับไฟที่ร้อนหัวใจฉันที หากปล่อยทิ้งไว้คงไม่ถึงปี หัวใจดวงนี้คงต้อง ถึงตาย เยื่อใยเคยมี ยังชื่นชีวียังฟังหรือดีไม่สิ้นใย ยังคอยยังคอยเธอหวนมาใหม่ รักฉันหรือไม่ เต็มหรือดี ที่รักจ๋า ดับไฟที่รุมหัวใจฉันที หากปล่อยทิ้งไว้คงไม่ถึงปี หัวใจดวงนี้คงต้อง ถึงตาย